สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าเราเป็นคนยังไงในสายตาผู้ใหญ่ ใครจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ แล้วก็ ขอบคุณเสมอนะคะ ที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ในสายตาผู้ใหญ่ นะจะเป็นญาติเป็น คนที่คุณร่วมงานด้วย หรือว่าในกลุ่มที่คุณทำกิจกรรมด้วยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย สนิทชิดเชื้อหรือญาติห่างๆแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณนึกถึงใครอยู่ก็จะประมาณนั้นเนาะ เป็นพลังงานของกลุ่มใหญ่ๆ ขอถามให้เลยนะว่าคุณคุณเขาเป็นคนยังไงในสายตาผู้ใหญ่ มีพลังงานแบบไหนบ้าง โอ้เกี่ยวกับศาสนาศาสนาออกมา เกี่ยวกับนักบวช ก็จะมีผู้ที่มองว่าคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วย แล้วก็ผู้ที่เอ่อ มองว่า คุณงมงายหรือเปล่า แต่คุณก็ปล่อยนะ ปล่อยให้เขาพูดไป เดี๋ยวถึงเวลาก็จะ เห็นเองว่าอะไรเป็นอะไร คุณมีการพัฒนาจิตใจจิตวิญญาณของตัวเองนะ ชื่นชอบ ความโล่งความว่างเปล่า เป็นคนที่เสียสละ มีจิตที่เป็นกุศลมาก รักธรรมชาติไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวอะไรกับใคร พลังงานง่ายมากเลยคุณออกมาเป็นเกาะกลุ่มก้อนกันอย่างดีเลยไปในทิศทางแล้วกันเลย ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร อืมแค่นี้ก็ถึงเปิดออกมาก็จะราวๆนี้แหละนะ จะทรงๆนี้เลย คุณเป็นคนที่มี มีรางสังหรณ์มีเซนส์สัมผัส นะคะ บางทีก็มีเยอะจนบางคนนะ ผู้ใหญ่บางคนอาจจะมองว่าคุณดู สายมูเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ดูทุ่มเทดูเสียสละดู ทำอะไร รักตัวเองบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ย มีพลังงานของ ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะศรัทธาธรรมชาติเคารพรักธรรมชาติก็ธรรมะเลยอะคุณ จะเป็นในด้านของธรรมะ ชอบเรื่องปรัชญาศาสนา ศิลปะ ธรรมะ ชอบอะไรที่โล่งๆไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายกับใคร ออกมาในแนวศิลปินทำอะไรที่จะลงใจผลงานก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า เย็นตาเย็นใจนะ calm คุณสบายสบายใช้ชีวิตที่เรียบง่ายมีชีวิตที่เรียบง่ายนะคะแต่ไม่มักง่ายเนาะเพราะว่ามีพลังงานแบบชอบพัฒนาชอบจัดนะ organize นู่นนี่นั่นนะให้เป็น เอ่อเป็นระบบระเบียบชอบอะไรที่เป็นระบบระเบียบนะคะ มีพลังจิตเข้มแข็งเนาะ เหมือนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปแล้ว เป็นคนที่ไม่ ไม่ยอมให้ใครมา ระรานตัวเองได้ง่าย อ่าชอบถ้าถ้าเกิดว่าชอบความสงบก็จะเป็นคนที่ดูแลพื้นที่ตรงเนี้ยให้เกิดความสงบถ้าเกิดใครมาละลานหรือมาเอ่อ ทำอะไรโดยที่ไม่ขออนุญาตนะก็ต้องคุยกันนิดนึง หรือเพื่อความผาสุกของมวลชนเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่นะคุณ เอ่อคุณดูแลผู้คนส่วนใหญ่หรือเปล่านะคะเป็นพลังงาน ที่ ไม่ได้ ไม่ได้เห็นแก่ตัวว่าเอ้ยตัวเองชอบแบบนี้เราทุกคนก็ชอบเหมือนเราสิแต่ว่า ถ้าผู้คนส่วนใหญ่ชอบพลังงานความสุขมาที่นี่เราอยู่ตรงนี้เพราะเราชอบสิ่งเดียวกันแต่ถ้ามีผู้ผู้คนที่แบบแหวกแนวผ่าเหล่าผ่ากอมาเพื่อที่จะสร้างความวุ่นวายเพื่อที่จะลุกลานนะก่อความไม่ดีนะคะก่อความวุ่นวายเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณก็จะเป็นคนที่ อยู่แถวหน้าเหมือนกันนะที่จะต้องเคลียร์ พลังงานนักบวชขึ้นมาอีกแล้วนะคุณ ธรรมะธรรมชาติเนี่ยมาเลย เราก็เป็นลักษณะแบบนักปราชญ์ด้วยนะ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า บางคนดูใบไม้เป็นหรือเปล่าฮะ ชอบแบบมีพลังงานที่แบบผู้ใหญ่อาจจะมองว่าคุณอะชอบเล่นตลกคุณอะชอบพูดอะไรที่แบบเฮฮาสร้างเสียงหัวเราะอะแต่ลึกๆแล้วข้างในเนี่ย มีความจริงจังมีความซีเรียสอยู่ในนั้น เป็นคนที่ไม่กลัวอะไรหรอกแต่ว่าจะช่วยทำให้ผู้คนที่เขาบาดเจ็บทางอารมณ์ได้มีความสุขได้หัวเราะแค่นั้นแหละ แต่ตัวเองข้างในเนี่ย จะหัวเราะด้วยหรือเปล่าล่ะไม่รู้เลย รักความสะอาดนะคะ รักที่จะเคลียร์พลังงานแม้แต่ภายในบ้านหรือว่าความสะอาดข้างในเหมือนกันนะคะ ไม่ให้มีความขุ่นมัวก็แสดงว่าไม่ได้ยึดเกาะกับอารมณ์อารมณ์ไหนมาก็ ล้างมันออกไป นะ บางทีอารมณ์ขุ่นมัวเนี่ยจะทำให้จิตหม่นหมองก็ล้างมันออกไป ก็แสดงว่าเป็นคนที่เย็นๆอยู่กับไม่ค่อยเอออะไรถึงว่าไม่ค่อยชอบอยู่กับผู้คนนะแต่ชอบอยู่กับพวกสิ่งของมากกว่าอ่ะ โอ้อยู่กับทำสมาธิอย่างนี้เหรอ น่าจะเป็นคนที่ มีสติเนาะมีสติสมาธิดีอ่ะ อืมกินยืนนั่งนอนไม่เฉพาะแต่นั่งสมาธิ เข้าถึงพระธรรมคำสอนนะคุณ ไม่ได้พูดถึงบรรลุนะแต่ก็คือว่านำมาปฏิบัติใช้แล้วเข้าถึงตรงนั้นนะคะ ลมหายใจ ไปนึกถึงอานาปานสตินะ มีสติทุกลมหายใจอู้เดอะซันโอ้ไม่บังเอิญเลย อืม เป็นคนตอนนี้ นะผู้ใหญ่มองว่าคุณเองเป็นคนที่มีความโดดเด่นมีชื่อเสียงเนาะ มีชื่อเสียงเหมือนเอ๊ะไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าเมื่อก่อนคุณเคยตกเป็นเหยื่อหรือว่ามีใครประณามอะไรหรือเปล่ามันรอวันเวลาที่จะเอาคืนนะ รอวันเวลาที่จะเดี๋ยวถึงเวลานะวันพระไม่ได้มีครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่ใช่คุณไม่ได้เอาคืนแต่มันเป็นเพราะเพียงเพราะว่า คุณเองอ่ะไม่ได้ถือสาปล่อยใครอยากจะว่าอะไรก็ว่าไปใครอยากทำอะไรก็ทำไปแต่ว่าถ้ามันไม่ทำให้คุณเดือดร้อนอืมคุณไม่ได้ยุ่งอ่ะจะเป็นพลังงานเหมือนคนตัดกรรมคือเราไม่ชอบเราก็ไม่ไปยุ่งอีกไม่ได้เชื้อเชิญไม่ได้อยากสนิทสนมอีกเดี๋ยวมันก็ละลายหายไปอย่างเงี้ย เราเชื่อไหมว่าพอ พอชีวิตมันมีขึ้นลงทีนี้คุณก็ชีวิตคุณเมื่อก่อนเคยแบบอาจจะตกไปแบบ ลงอยู่ในหลุมลึกมากกว่าจะรู้สึกว่าโอ้โหเราเหนื่อยมากเลยชีวิตเรา อ่าเป็นช่วงของชีวิตเนาะ เวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อคุณก็ไม่เคยท้อนะทีนี้มันมาแล้วได้แบบได้เดอะซันขึ้นมาคือแม้ว่าคุณจะมีชื่อเสียงเรียงนามในตอนนี้ผู้คนจะรู้จักคุณมากนับหน้าถือตาแต่คุณก็ เวลาขึ้นไม่หลงไงคุณขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ได้ขึ้นแบบในลักษณะแก้แค้นนะไม่ได้แก้แค้นใครแต่มันก็เป็นแค่พลังงานสิ่งที่คุณสะสมมาสิ่งที่คุณไม่ถือสาใครถึงเวลามันขึ้นมันขึ้นเองอะไรก็เอาไม่อยู่อะไรก็ห้ามไม่ได้นะคะเป็นพลังงานแบบนี้ผู้ใหญ่มองมาแบบนี้คุณนำหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาใน ยกตัวอย่างว่าคุณนำหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในหมู่บ้านนะคะสาธารณูปโภคอะไรอย่างเงี้ยคุณนำพาความเจริญมาให้หมู่บ้านไอ้นึกถึงแบบ คุณหมอหรือหน่วยการแพทย์หรือ ผู้ที่สร้างโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปในถิ่นทุรกันดารนะคะ นำความเจริญไปสู่ตรงนั้นเนาะ คนที่คิดแบบทะลุปุโปกนะคุณ มาจากสัญชาตญาณด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ามองอะไรก็มองขาดเลยอ่ะ ความคิดนะเฉียบคมจากแหลมนี่ก็คือเดอะซันอีกนะคุณคล้ายๆจะแบบนั้นเลยอ่ะเป็นคนที่มีอิสระนะ มีชีวิตที่ไม่ขึ้นอยู่กับใครอ่ะเป็นปัจเจกจังเลยอ่ะนะปัจเจกมาตั้งแต่ใบนี้ละละแล้วก็มีไพ่ ฤาษีด้วยก็คือว่า สไตล์ของการใช้ชีวิตของคุณอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ สังคมเท่าไหร่นะแต่ไม่ใช่ว่าคุณไม่เคารพกฎกติกาทางสังคมนะเคารพแต่ส่วนใหญ่แล้วคุณใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้เข้าไปวุ่นวายกับผู้คนอะไม่รู้สิว่าคุณทำได้ยังไงเอาเวลาช้อปปิ้งทำยังไงไอ้คุณก็อาจจะไปช้อปปิ้งเดือนละครั้งหรือเปล่าแล้วก็เอามาแช่ freeze ไว้นะ อืมนานๆไปพบปะผู้คน ทำงานก็อาจจะเป็นงานที่ทำ อยู่บ้านหรือเปล่าอ่ะอืมไม่ค่อยพบเจอใครอะไรมากมายนี่เป็นบางพลังงานนะ ไง ดูเหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่มีความอดทนเป็นคนที่วิ่งหาโอกาสนะเห็นเหมือนจะชอบที่จะอยู่พื้นที่ตัวเองแต่ว่าเป็นคนที่เข้าหาโอกาสนะไม่ได้ปล่อยให้โอกาสมาเคาะประตูนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ช่างเลือกอยู่นะชอบอะไรเดี๋ยวไปเองนะเดี๋ยวเลือกเองไม่ต้องให้ใครไม่ลำบากนะไม่ลำบากใครอ้าไพ่ใบนี้ออกมาอีกแล้วนะคะ อืมเขาชอบที่เวลาที่คุณเป็นตัวของตัวเองแทบจะแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยมั้ง อ่าชอบแบบถอดหน้ากากคุยเลย รู้ๆกันเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่คนที่ มีมารยาเคลือบแฝงนะพูดอะไรก็พูดจริงอ่ะมันจะได้ไม่ มันจะได้แบบ จำง่ายจดจำง่ายนะคะไม่หลงว่าตัวเองพูดอะไรออกไป <laughs> ถ้าโกหกแล้วจำไม่ได้ฉันพูดอย่างนั้นหรอเมื่อวานนี่แต่คุณคือจำได้นะเมื่อวานเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที <laughs> ฉันพูดแบบนี้ <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกเพราะเมื่อวานฉันจำได้ว่าฉันฉันบอกเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ขอดูไพ่ทาโร่หน่อยนะว่าคุณเป็นยังไงในสายตาผู้ใหญ่ แม้จะอยู่ในโซนของตัวเองก็ทำไมมีชื่อเสียงโด่งดังขนาดนั้นน่ะ ผลงานคุณหรือเปล่า นักเขียน นักคิด ทำขนมอยู่ที่บ้าน นี่ แล้ว ทำบัวลอยอยู่ที่บ้าน แล้วโพสต์ลงโซเชียล ทำของหวาน ทำอะไรอย่างเงี้ย เรามีลูกค้า เอาไปส่งที่บ้าน หรือไม่ก็แบบพัสดุเลย ทำน้ำพริก นี่ ทำน้ำพริก มีธุรกิจที่บ้านนะ ส่งทั่วประเทศ Lover ว้าว อ่า เป็นคนที่ถูกใจผู้ใหญ่พูดจาคุยกันก็ เข้าขากันดีนะกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ตกหลุมรักสิ เอ็นดูเมตตาคุณ แล้วถ้าคุณมีคนรักก็เป็นคนรักที่ไปด้วยกันได้สวยเลยนะคะ ไปด้วยกันได้ดี อืม เป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ ผู้ใหญ่ตกหลุมรักได้ง่ายนะเนี่ย พลังงานแบบเนี้ย คน friendly แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะ ยืนแบบก็ฉันจะอยู่ตรงนี้ ฉันจะทำตรงนี้ให้มันจบ จะได้ปิด job เลยนะคะ แต่ก็ในขณะเดียวกันก็มีพลังงานที่ทำให้พวกเขาเย็นกายเย็นใจ ไม่มีความดื้อความซนไม่ได้บ่นให้คุณเลยนะคะ เป็นพลังงานที่ไม่จำเป็นต้องบ่นนะ คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร ที่ไหนอย่างไรเมื่อไรกับใคร นี่ <coughs> ทำเลย เวลาผู้ใหญ่ พบกันกับคุณข้างนอกก็ให้มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นคนมี สัมมาคารวะ นะ มีเซนส์สัมผัสไหมอายมีเดี๋ยวมูนออกมาอีกนะ มีสัญชาตญาณดีจังเลย อ่าแล้วอีกอย่างนึงก็มองว่าบางทีคุณอาจเป็นคนคิดมากก็ได้นะ มันน่าจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนคิดมากหรือเปล่า ขอดูไพ่หน่อย อะไรในตัวเราที่ทำให้เขามองว่าเราคิดมาก สัญญาเก่า เออมันเป็น บทจะเป็นก็เป็นนะ ความผูกพันหรือเปล่าที่ทำให้ อยู่ดีๆก็น้อยใจขี้งอนอย่างนี้อ่ะ มันสมัยเด็กอะนิสัยสมัยเด็กคือยังไงอย่างนั้นหรือเปล่าไม่เปลี่ยน ขี้ระแวงขี้กลัวอ่ามันจะมีบางพลังงานกลัวคนอื่นไม่รักอย่างนี้หรอ อืมไม่หรอกเออ อืมสิ่งที่เขามองเดอะมูนเนี่ยมันน่ามาจาก ความคิดถึงมากกว่านะความคิดถึงที่เออกาลครั้งหนึ่งคุณกับผู้ใหญ่ท่านนี้เคยได้ทำอะไรสนุกสนุกร่วมกันนะคะมี The Fool ออกมา ได้ entertain นะคะ Hermit ออกมาอีกรอบนึง ได้เรียนรู้นะคะได้เคย เหมือนนั่งดูทีวีด้วยกันแบบเงียบๆนะ หรือไม่ก็ได้เคย คุยกันนะ อะไรที่มันเป็นประเด็นแต่ว่าคุยแบบผู้ใหญ่อะเขาแบบรู้สึกว่าตัวของคุณเองผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่เกินตัวนะคะเหมือนรู้จักเขาเขาคุ้นเคยอะสมมติว่ามีบรรดาลูกหลานหลายคนถ้าผู้ใหญ่เลือกที่จะ เอ่อเล่นกับคุณอะเออเหมือนสัญญาเก่ามันจำกันได้อะ เหมือนเคยผูกพันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนอะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่า โอ้มองว่าเป็นหนึ่งเหรียญนี่มองว่าเป็น The Emperor นี่โอ้ หนึ่งเหรียญ The Emperor ไอไม่ขอบอกว่าเป็นคนเอาแต่ใจนะแต่ขอบอกว่าเป็นคนที่มีกฎเกณฑ์มีกติกาทำอะไรก็คือนึกถึงเป้าหมายไว้อะ ว่าเออถ้าลงมืออย่างนี้แล้วมันน่าจะสำเร็จนะ จะได้ทำอย่างอื่นต่อนะคะ เอ่อมีอะไรใหม่ๆมีความคิดมีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นนะเป็นโอกาสเป็นข่าวดีอะเวลาที่เขามีเขามองมาที่คุณนะสายตาของผู้ใหญ่เนี่ย รู้สึกว่าถ้าได้ยินชื่อคุณหรือว่ามองมาที่คุณรู้เลยว่าเออมากับพลังงานดีๆมากับข่าวดีมูลที่มีมูลค่าที่มี อะไรที่แบบอืม มันไม่ใช่แบบว่าจะเกิดขึ้นกับใครได้ง่ายๆอ่ะเหมือนมีพลังอยู่ในตัวด้วยนะมีอำนาจมีพลังอ่ะมีบารมีเข้มข้นอ่ะหนึ่งเหรียญ The Emperor ขึ้นมาคุณ เป็นพลังงานผู้นำเลย อ่าแล้วก็ถ้าเป็นผู้นำก็คือนำทางแบบผู้คนให้ได้กับพบกับประโยชน์นะสูงสุดในชีวิตนะ อาจจะเป็นการงานการเงินก็ได้คุณน่าจะมอบการงานการเงินนะคะมี ผู้ใหญ่ลูกหลานของเขาอาจจะอยากทำงานในบริษัทคุณทำงานกับคุณอย่างเงี้ยแต่คุณก็ให้โอกาสเขา เป็นไม่ใช่แค่ตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่แต่นิสัยก็เป็นผู้ใหญ่ดูได้จากแบบเก้าไม้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่อดทนอดกลั้นนะมีความอดทนสูง นะคะแล้วก็เป็นพลังงานที่ไม่หัวร้อนไวนะ มีสัญชาตญาณดีน่าจะจับจุดได้นะว่า คนคนนี้ ดูไม่ค่อยจริงจังในการงานเท่าไหร่ เป็นผู้ใหญ่เกินตัวนะเป็นคนดุใช้ได้เลย The Emperor เนี่ยแต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าผู้ใหญ่ถึงหลงรักคุณดุในการที่เอาการเอางานนะคะไม่ใช่ดุแบบเอาแต่ใจเอาแต่ตัวเองไม่ใช่นะคะเอาการเอางานแล้วก็พา ทุกคนไปสู่เป้าหมายนะคะได้เป็นแบบ ด้วยความราบรื่นนะนะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามทุกการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็การที่คุณอุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ